อยากให้โกะเล่าให้ฟังว่าเป็นแอร์เนี่ยเคยโดนจีบบนเครื่องบ้างไหม
อย่างที่ akiko เจอใช่ไหม เขาก็จะแบบเหมือนชวนคุย แล้วเขาก็จะแอบดูชื่อเรา ดูป้ายชื่อเราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะอ๋อชื่อ akiko เป็นคนญี่ปุ่นเหรอคราวนี้ก็จะบอกอ๋อใช่ใช่เป็นลูกครึ่งอะไรอย่างงี้ แล้วเขาก็
จะเกาหัวจะเขินทำไม
ไม่ได้เคยชวนคุยว่าเออแล้วเนี่ยแบบว่าหลัง land ไปอะ land ไปเสร็จแล้วบินกลับไทยเลยไหมหรือว่า land ไปแล้วได้อยู่เลโอเวอร์ที่นั่นนี่ก็บอกว่าอ๋อก็เลโอเวอร์นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนเขาก็แบบถามว่าเออแล้วมี plan จะไปไหนหรือเปล่า นี่ก็บอกว่าอืมก็คงไปกับทีมไปกินข้าวไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ขอ contact แล้วเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวแบบอยากจะไปไหนก็แบบทักมาบอกเขาได้นะ เดี๋ยวเขาพาเที่ยว
ประเด็นคือให้ contact หรือเปล่านะ
เขาอะก็ขอ IG นี่ก็แบบไม่รู้จะปฏิเสธยังไงใช่ไหมก็เลยให้ไป แต่ว่าเขาก็คงเปิดเข้ามาดู แล้วเขาก็คงรู้แหละว่าอ๋อแต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คุยเก่งเหมือนกันนะเราอะ
เคยมีแบบคนญี่ปุ่น
เยอะเหมือนกันนะเราอะ
ให้เป็นนามบัตรด้วย แล้วก็ล่าสุดที่เจอใช่ไหมพี่ akiko จะอยู่บน magazine ของบนเครื่องใช่ไหม แล้วเสร็จแล้วเขาก็ถามว่า "Is this you?" อะไรอย่างเงี้ย นี่ก็บอกอ๋อใช่ เขาก็ชวนคุยนิดหน่อย พอหลัง land แล้วก็farewell ผู้โดยสารอยู่ใช่ไหม เขาก็แบบเอายื่นโน้ตให้เรา เราก็เอามาอ่านโน้ตเขาก็บอกว่าเออขอบคุณสำหรับ great flight นะ you แบบน่ารัก beautiful มาก อยากแบบรู้จัก แล้วเขาก็ให้ contact ของเขาเอาไว้อะไรประมาณอย่างนี้
ฉะนั้นคุณมีประสบการณ์ยังไงก็คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะครับ